อ้าวมาทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้พ่อยายบุ๋ม พี่น้องหลายผู้หลายคนญาติ มิตรสหาย ครับผม ของบุญครับ พระสงฆ์องค์พระเจ้า สองวัดสามวัดเด้อพี่น้อง อ้าว สวัสดี ท่านทุกคน
เย็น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 
เย็นเย็น เย็นตัวเย็นดีเนาะใครก็ฮ้อนอยู่เด้อเย็นเด้อ ถ้าฮ้อนน่ะบ่ดีเด้อฮ้อน ไปไสก็บ่เป็นตาอยู่ได้ฮ้อน มีแต่หม้องเย็นเย็นชุ่มชื้นก็เย็นดีก็สบายใจแต่ว่าบ่แม่นหนาว ถ้าหนาวนั่นจั่งบ่ดีเนาะเย็นดีสบายดีสบายใจเพิ่นว่า ภาพบรรยากาศ สามัคคีร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องหลายผู้หลายคนนะพี่น้องสามัคคี เราพี่น้องจำกันได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้อาจจะยาวจังหน่อยนะครับพี่น้องคนหลาย ถ่ายจนครบ นะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคน ขอบคุณ ทุกกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนครับผม